อ่ะกลับมาพบพ้อกันอีกนะครับ กับมื้อนี้มีเมนูจากอาหารป่า เป็นหยังก็ เห็ดปวกหรือว่าเห็ดไอ้โคนครับ สิมาผัดถ้าแกงลูกก็บ่ค่อยกิน ถ้าผัดนี่ลูกสิกินแหน่ แม่ก็อยากนำว่าซั่น อ่าก่อนอื่นก็หั่นหมูไปก่อนครับ อ่าถ้าหั่นหมูแล้วเราจั่งไปเฮ็ดกระบวนการต่อไปครับ
ผัดอันนี้เราเอาไข่ลงก็ได้โตกลงโหลดก็ได้ มันจะง่าย
แบบนี้
ยังบ่เปื้อนถ้วยบ่เติดกีดาหัว
เดี๋ยวสิหั่นพอส่ำหนึ่ง
ใช้ตัน ใช้ตันที
เบิ่ง ที่ตำก็ได้ใส่สิหั่นก็ได้ครับ วิธี
แบตดีอยู่บ่ดิ
โอ้ยจะไปอยู่พู้น ช่องมันใส่ไฟ
ฮะแบต แบตดีบ่ ฮะ
อืมอืม
เป็นปืนแห้งอะไรอยู่
อ่า
รถก็แห้งแล้ว
ใส่พริกกับกระเทียม เดี๋ยวไปผัดกันนะ นี่ครับก่อนผัดนี่วัตถุดิบ ชิ้นใหญ่ของเราก็คือ อ่าเห็ดโคนหรือเห็ดปวกครับ
อ่านมาเร็ว ตาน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 
เป็นพระเอก
แม่
ของมื้อนี้ มีวัตถุดิบรอง ตัวเครื่องปรุง มีไอ้กระเทียมพริกแล้วก็ เกลือน้ำตาลเล็กน้อยครับ
ก็บ่ใส่น้ำมันหลายเด้
อ่ะ เราเติมน้ำมันหมูครับเข้าไป เติมก่อนเราจะเปิดไฟครับ แม่บ้านก็ลืมไปครับช่วงนี้ เดี๋ยวปล่อยให้น้ำมันเดือดแล้วก็ เอาพริก กับกระเทียมใส่เข้าไปครับ อ่ะเดือดได้ที่ครับ เบาๆเบาๆ <laughs> อ่ะ พริก กระเทียม ใส่ลงไป พอได้ที่ก็เอาหมูลงมาครับ เนื้อหมูตัวนี้จะเป็นเนื้อหมูที่ บ่แม่นสันในครับ เป็นเนื้อหมูเป็นเอ็นครับ อาจจะเหนียวแหน่นิดนึง ปรุงรสหรือบ่ อ่าก่อนปรุงรสก็ใส่ไข่ไว้ก่อนครับ ช่วงนี้หายใจยาก เอ้ย คืออาละวาดล่ะ ทางไฟก็บ่มีให้
ตั้งไฟมา ใส่ มันจะบ่ข้าว
อุ้ยแม่เป็นต้นอ่ะ
อืมอืมอืม
มาได้มากินไหนแล้วเลย
ยังไม่คือจาง
เติมน้ำเข้าไปก่อนที่จะปรุง
มันเป็นยังไม่คือจาง
บ่ทันได้ปรุง ถูกถาม <coughs> เฮ้ยหายใจยากแล้ว <coughs> น้ำปลาครับ โอ้ใส่น้ำตาลก่อนครับสูตรเพิ่น น้ำตาลนี่จะใส่ทีหลังนะครับถ้าใส่เข้าไปตอนหมูอันนี้มัน มันสิไปเฮ็ดให้หมูเหนียว หูดีแท้เลยหูดีคือบ่เฮ็ดเอง หาที่คั่ว คั่วไอ้ ไข่ตอนนี้มันสิ มันสิบ่คาวครับ ค่อยๆคั่วไป ก็แล้วแต่มักครับถ้าต้องการน้ำน้อยหนึ่งก็เอาไว้ถ้า ถ้าบ่ต้องการน้ำก็ คั่วไปอีก
อืม
ที่จริงถ้าต้องการลดขั้นตอนไปไปผัดเห็ดหรือว่าลวกเห็ดไว้ก่อนครับ มันเห็ดจะบ่เหนียวครับเราสิได้บ่ต้องใช้เวลาโดน
จะได้เติมรสชาติเห็ดมันจะหอม
ก็เป็นสูตรของแม่บ้านครับบอกว่า เพิ่นมักคั่วไว้คนไว้ คือกันกับต้มไข่ สูตรไผก็สูตรมันครับ
น้ำเห็ดมันออกเองมัน
น้ำในเห็ดมันก็ออกมาครับอยู่แล้วแหละครับนี่เป็นรสชาติอูมามิของเห็ด เห็ดก็สลดแล้วครับตอนนี้คือสุกแล้ว ถ้าให้มักรสชาติประมาณนี้ก็กินได้ถ้าใครบ่มักก็เติมเข้าไปอีกก็ได้ครับ นี่ครับ ครับมากิน ผัด เห็ดปวกกัน
กรอบ คือบ่หอนมันอยู่ปะ มันดวงดี อย่าเพิ่งมาเบิ่งไปไป
อืมพอดีอยู่
ไรมันนี่บอกไม่ใจมันนี่แม่ มันจะมามากวนหนอ
พอดีอยู่
อืม พอดี คือบ่มีหนามปะ พัดบ่มีหนาม พัดแบบนู้น
ดี
อืม ออกกัน เฮ็ดคล้ายกับแบบนี้ ตามีต้นทุน เนาะ อืม หามีต้นทุนเฮ็ดได้
แซ่บบ่
ตามีต้นทุนเปิดร้านขาย หาเฮ็ดอยู่ไหนเกี่ยว